สวัสดีครับคลิปที่2นะครับ วันนี้ก็วันที่ 16 พฤษภาคม 2525 ช่องนี้ก็ เจ้าของก็อยู่ที่บุรีรัมย์นะครับ ผมก็ทำองุ่น เชิงพาณิชย์ แล้วก็ มีส่วนของคาเฟ่เล็กๆอยู่หน้าสวน ในส่วนที่เห็นอยู่นี้ก็คือ องุ่นที่ปลูกโชว์ ในส่วนหน้าร้าน จะเป็นสายพันธุ์ บิเลส กับปิโป้ สองสายพันธุ์นี้ ผมทดลองดูแล้วก็ ดูเหมือนว่าวิเลสเนี่ย จะไม่หวง จะออกดอกง่ายครับ ส่วนปีโป้เนี่ย รู้สึกว่าจะหวงเก่ง แล้วก็ ถ้าสะสม ไม่ดีก็จะออกดอกยากเหมือนกัน ก็เราไม่ได้สะสมอะไรครับแต่ว่า พอเราเลี้ยงเก่งได้ สักพักหนึ่งเนี่ย เราก็ ตัด ไม่ได้มุ่งเน้นว่าจะเอาดอกเยอะ หรือทำผลผลิต ในส่วนของดอกเขาก็จะซ่อนอยู่ ในส่วนวิเลส กับปีโป้ซ่อนอยู่แบบนี้ครับ บางทีเรา ถ้าไม่สังเกตก็จะ บอกว่ามีเยอะ ก็มีครับมีอยู่ ในส่วนของตรงนี้ ยืด ส่วนตรงนี้ครับยืด ถ้าเราใช้วิธีการยืดแบบนี้ตามที่ผมเข้าใจครับ พวงเขาจะโตแล้วเราก็ สองคือซอยผลง่าย ซอยผลง่าย สามคือ ช่วงที่สุก เขาจะมีพื้นที่ในการยืดตัวเยอะครับ จะลดปัญหาเรื่อง การรักษาเชื้อรา แล้วก็ เบียดจนลูกแตกเสียหายแล้ว เราไม่เห็น ช่วงระยะ พุนถึงดอกบานเนี่ยเราจะ ป้องกันด้วย ยาเพี้ยไฟ บวกกับเชื้อรา แล้วก็อีกตัวคือ ตัวสาหร่ายน้ำเขียว เราจะพ่นมา เราจะคุม แบบนี้มา จนถึง ลูกติดเมล็ดอ่อนครับ แล้วถึงห่างออกไป พอลูกโต สักหน่อยก็หยุดครับหยุดพ่น หยุดป้องกัน ส่วน ยาเพี้ยไฟ เชื้อรา สลาย เราไม่ต้องไปผสมเยอะครับเรา อัตราตามฉลากแล้วเราก็หาร4พ่นบ่อย แต่น้อยครับ อย่าไปใช้เยอะถ้าเยอะก็ มันจะทำให้ดอก เสีย หายได้ อย่างแบบนี้นะครับ เราจะใช้ ยาเพี้ยไฟบวกกับ ยาเชื้อรา แล้วก็บวกกับสาหร่ายน้ำเขียวนะครับ เพื่อบำรุงดอก ใช้แค่3ตัวนี้ครับ ในการบำรุงดอก อย่างช่อด้านบนเนาะ ข้างบนนะครับ นี่ก็ช่อดอก ดอกจะบานประมาณนี้ ช่วง ใช้อัตราน้อยๆครับ ประมาณ ข้างฉลากก็เราประมาณ4พ่นบ่อย ใช้น้อย แล้วก็ ยาเพี้ยไฟนี่ก็ควรยาเพี้ยไฟกับเชื้อราเนี่ยควรมีสัก3ตัว วน เพื่อไม่ให้ เขาดื้อยา การพ่นนี้ก็ ควรที่จะพ่นแบบละอองแต่ชุ่ม ถ้าช่วงดอกบานแบบนี้นะครับ อย่าไปพ่นแรง แล้วก็ดูแลประมาณนี้ช่วงดอก จนติดเม็ดครับจนติดเม็ด เป็นเม็ดเล็กๆ ก็พ่นอย่างต่อเนื่องไปแบบนี้ แล้วก็ส่วน ถ้าเป็นไปได้ก็ ช่วงนี้ก็ ใส่ปุ๋ยก็ ควรงดก่อนให้ติดเม็ดก่อน ค่อยใส่ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง ปุ๋ยก็ถ้าติดเม็ดไปแล้วก็ ส่วนตัวผมก็ใส่ ปุ๋ยเสมอครับ เสมอ15เสมอ16อะไรประมาณนี้ ใส่ไปแบบนี้ มานอกเรื่องกันหน่อย เขาว่าปลูกไม่ได้นะครับทุเรียนเนี่ย ก็เลยถ้าเรื่องเอา ลองมาปลูกดูสักต้นสิว่ามันเป็นยังไง ลองปลูกดู ให้เวลาสักปีหนึ่งเนาะ ปีหนึ่งก็ ถ้ารอดก็คง เต็มที่แล้วมั้ง ปีหนึ่ง เพราะว่าแถวบุรีรัมย์นี่ก็ ปลูกไม่ได้ครับ มันเป็นดินทราย แถวนี้ก็ดินทราย ก็ต้องลองดูครับว่ามันเป็นยังไงเนาะ ก็ไม่ใช่ว่า คิดว่าตัวเองจะปลูกได้นะครับแต่ว่า ลองดูดิว่า มัน อ่อนแอแค่ไหน ต้องเอาใจ ใส่หรือดูแล ใน เทคนิคของ การทำ องุ่นเนี่ย มาใช้กับทุเรียนดูว่ามันจะเอาอยู่ไหม ก็ ที่แถวนี้เขาก็เคยปลูกกันปลูกมาสัก2 ปีได้ดอกนี่ครับแล้วก็ ตายไป เขา น่าจะปลูกยากกว่าองุ่นอยู่ครับ ฟังมา ต้องลองดู วันนี้ก็ มีในส่วนของ การ ดูแลดอก ช่วงดอก ต้นก็ประมาณนี้ครับ ต้นประมาณนี้ ต้น1 ปี ไม่ถึง1 ปี5 เดือน5 เดือน 5 เดือนมีดอกติด ต้น แล้วก็ เรา เป็น เพี้ยไฟกิน เพราะว่าเรา ไม่ได้ทำอะไรมากแต่ว่า จุดนี้ก็ ดูแลซะหน่อย การยืดช่อก็ เนี่ยครับ ถ้า ยืด ยังไงให้ช่อใหญ่ แล้วก็ พวงใหญ่ ดูแลง่าย ก็คงประมาณนี้ครับวันนี้ ก็ถัดไปก็คงจะเป็นเรื่อง วิเลสเนี่ยเขามีเมล็ดนะครับแต่ว่า ผมจะลอง สลายเมล็ดดู ว่าจะได้ไหม ก็รอบที่แล้วก็ ปล่อยไป ที่เราเหลือลูกไว้ก็เพราะว่า เราต้องการดูว่า เราซื้อต้นพันธุ์มา แม่นยำไหม ถูกต้องหรือเปล่า เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะครับ เหลือไว้พวงสองพวงนี้ พอยืนยันว่าใช่แล้วก็ เลยว่าจะลองทำ ตามขั้นตอนของการ ขั้นตอนทุกอย่างครับที่ทำตั้งแต่ พรุนจนสุกเนาะ ว่าจะดีไหมในส่วนสายพันธุ์ตัวนี้ งั้นวันนี้ก็ แค่นี้ครับแค่นี้ก่อนเดี๋ยวมาดูตอนติดเมล็ดเนาะ ว่า จะดูแลได้ไหม ตั้งฝนมาอย่างเงี้ยฝนฟ้าอย่างเงี้ยครับ ฟ้าครึ้มตลอด รอเวลา บ่ายๆนี่ก็จะมาตลอดแหละฝน แค่นี้ครับสวัสดีครับคลิปนี้